สาธุสาธุสาธุ สักเกกาเมจารูเปกิลิสิขารตเตจันทลิเกวิมาเน ทีเประเตจาคาเมตรุวนาคหเนเกหาวตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาจารตลวิสเมยกะคันทัตปนาคาม ติสันตาสันติเกยังมุนิวลวัจนังสัทธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโล อายัมมาทันตาธัมมัสสวนกโร อายัมมาทันตาธัมมัสสวนกโร อายัมมาทันตาสันตุสาธุสาธุลุกาเทวดาเจ้าทั้งหลาย วันนี้ผู้ข้าจะได้ทำพิธีบายสีสูตรควรให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญให้อายุวันนะสุขาภละทุกประการด้วยเถิดสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีโลเมเทวันจาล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 าพระมาเทวตาหาตยังนาลากันจาหาติละเทสุลปะเท กาเตจหารูปัจเจสัพพธามาปสิทธิ พุทธังมสุลหิธัมมังมสุลหิสังฆังมสุลหิอุกาสาข้าพเจ้าจะขออาราธนาคุณพระทั้งสามคือพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระบิดาคุณังพระมารดาคุณังพระอุปัชฌาย์อาจารย์คุณังเทเวศเสด็จลงมา ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญพระศรีรัตนตรัยเจ้านางพระคงคามาเป็นน้ำลายพระสันเพชรมาอยู่บานซ้ายข้าพเจ้า จะขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระศรีรัตนตรัยลงมาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสังวานข้าพเจ้า จะขออัญเชิญพระการมาเป็นหัวใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆให้ประสิทธิเม ใช้รู้ครูบาอาจารย์ให้ไว้เป็นกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าสวาหาสวาโหมนะโมพุทธายะนะมะปะทะมะอาโอมะอะระหังข้าพเจ้าจะขอน้ำมนต์ก็ให้ประสิทธิพร แก่ข้า เธอ ตั้งจิตตั้งใจฟังลูก นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิธัมมัง อายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิสังฆัง อายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิตุติ ยัมปี พุทธังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิตุติ ยัมปี ธัมมังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิตุติ ยัมปี สังฆังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิตาติ ยัมปี พุทธังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิตาติ ยัมปี ธัมมังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิตาติ ยัมปี สังฆังอายุวัฒนังเต ชีวิตังยวานิพนังสารานังกัจจามิ ติ สิ เสติภาโพ นบอนวิเศษ อดีเลกเตชูชัยตุภาวังชัยมังคลัง ตาโตโลกังสุขังพลังอวาหาวิมโหชัยมหา มงคลวันนี้เป็นวันดี เลิกดีพิเศษเดือนนี้ แม่นเดือนสี่ คืนหนึ่งคำพูด สกลาดลวงแล้วพันวัสา ตามตำลาเป็นเดือนดีวันดีถือว่ามุตตาโชคตกใบนี้แม่นตกไม่จานนำขันหาดีแม่นขันไม่แก้วผุนนาง ปูนแต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าขวานโยสันลอนใส่ลายมีทั้งฝ่ายผูกแขนมีทั้งแหวนใส่ก้อยปักน้อยสอยสังวานนะมีทั้งอาหารหลายลวงเหลือมากสัพพะพร้อมทุกสิ่งทุกงานมีทั้งผู้พันและมากีบฝ่าลวงลีบดาวดามาละหอมห่วงเห่าเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวานชวนกันมาห่มเต่าเหล่าต้มกล้วยใส่ใบสีมีทั้งไข่หน่วยดีเครื่องปอดพายอดไทยมาแลดูสมศรีสันงามตาผ่านท่านจึงมีพระราชอาชัยยาสิทธิ ชัยยาพระบอนวิเศษอดีเลกเตจูชัยยาตุภาวัง ชัยมังคลังตาโตโลกังสุขังพลังวาวิมโหชัยยามหามังคลานาคีดังนี้เป็นข่าวเขาเป็นปี สมสิทธิชัยยาโจกประกอบโศกเป็นมิงเมียขวานตามสมควรโบราณแต่งไว้ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ขันสัมมาลุงตาเจ้าโพดปอดลูกสาวโกก ลูกสาวกลางและลูกสาวหลาเพิ่นก็มาดข้ามากบ่ให้ยากแค้นยี่หลี ปูนแปงดีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายายฝนน้ำมวยปีใหม่ฟ้าหำห้องเดือนสามฝูงสาวงามขากว้างบ่ให้อ้างเป็นสองขอให้ดองหักยิงลูกแก้วกิ่งยังประสงค์ฝูงลุงสาตายายเบื้องปวมเจ้าแล้วตกแต่งปุ่นแป้งมาละหอมหูดเห่าเครื่องรับเจ้าเหลือหลายทั้งตายายและพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และเบาสาวพากันมาโย พาขวนเบี่ยงขวาอยู่ลีลายลีลายพากันมาโย พาขวนเบี่ยงซ้ายอยู่ลีเลียนลีเลียนเวียนซ้ายแล้วเวียนขวาบาดนี้ข้าอยากเชิญเอาขวานผัวเมียให้เจ้ามาเทียมคู่ ว่าไม่ยือขวานอือ ย ให้เจ้ามาสมเทยของคู่ขวัญแก้วมาหอดแล้วทัดดอกชมพู่บานจูเกียแม่นดอกขัดเขา ทัดดอกแล้วงามตาขวัญสมนางให้เจ้ามาอยู่เต่าในคิงมือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปสากใส่เก็บดอกมาลาก็ให้มามือนี้วันนี้ปีนหัวหางคุดทานาดเล่าเล็กลากผีหลวงในดวงธรรมกาไว้ที่นั่งให้สมควรบริบวนแต่งแต่งแปลงให้เจ้าเป็นครูลงมานำลูกแก้วพ่อแม่เฒ่าแก่แล้วผูกให้ลูกเป็นครูละทั้งสองให้เจ้ามาปุนปองเป็นลูกสองพ่อแม่บุญเฮียงคอยอยากเชิญเอาขวัญบาคันให้เจ้ามาเทียมไหล ลาไม่เนี่ยผิวบางขวัญสมนางอยู่ท่าอินฝากฟ้าปุนแปงให้เจ้ามาเฟียแฝงเมียแพงถึงเท่าลอยขวบเขานั้นยิ่งที่ราคา ให้เจ้ามีบุตรตาหญิงชายบ่น้อยคอยทรงใส่พ่อแสนของกับเน้นเจ้าหากมีทุกสิ่งสร้างมามีงานคำพญาทำบงอาจเด็ดเด็ดกาลือชาตามตำลาเก้าไว้อินเท่าไทยถวายพรนะเป็นคำสอนสั่งโลกตกขันแก้วหาผ้าขวานคือดังสาวสวรรค์มาตั้งแต่งอินไต่แต่งใสสอนดอกไม้ซ้อนแซมเก่า ข้าอยากเชิญเอาเจ้าแล้วพร้อมพำละทั้งสองว่ามายือขวานเอ้ย ยามตะวันคำลงหลับป่าแสงยามตะวันแดงลงหลับป่าไม้ขวัญนางมาเทียมนางยาสาเมเจ้ายังท่าคอยหาขวัญเจ้าอยู่ฝากฝ่าแดนไก่ก็ให้มาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้ายังอะไรสู่เก่าก็ให้มาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามายือขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาสาเกตเก่าทัดดอกบัวละพันให้เจ้ามาท่าจันแม่เจ้าแต่งไว้ ให้เจ้ามาทัดดอกไม้คอยเกตสวยรวยมวยพระสงฆ์ใส่ซองผงพี่น้องบ้านไตเป็นคอยหานางธิดาบ้านเหนือเพิ่นคอยเบิ่งหน้าเพิ่นคอยตาป้อนเข้าไข่เจ้าทั้งสองตามทำนองโบราณกาไว้หมอบอกไว้ว่ามือนี้เป็นวันดี คอยอยากพาสองสีเฮียงหมอนซ่อนเสียให้เจ้าได้สืบเสื้อพ่อแม่แทนเนียนถึงปีเดียนฝนน้ำมวยวันละเจ็ดแปดคำให้เจ้าอยู่นอจำศีลสิบสี่สิบห้าคำให้เจ้ายินดีและตักบาตรจะได้ขาดท่านสินเตใจยา ขวัญคิวให้เจ้ามาอยู่คิวลีลาลีลาขวัญตา ให้เยามาอยู่ตาจิ้มแก้มขวัญปากแก้มและขวัญข้าง ขวัญเดียวบางขวัญนุ่มพำพร้อมให้เจ้ามานั่งล้อมอยู่ผ้าขวัญว่ามายือขวัญเออ มื้อนี่แม่นมื้อดีวันดีแม่นหมู่เฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมื้อดีวันนี้นอนหลับว่าได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมื้อดีวันนี้นอนตื่นว่าได้เงินแสนก็ว่าแม่นมื้อดีวันนี้แขนเท้าไก่แขนนางก็ว่าแม่นมื้อดีวันนี้ให้แขนเท้าไก่แขนนางสุขสบายพร้อมพร้อมไม่อ่อนน้อมตั้งต่อชมเชยนอคำหนอ เจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้างจะได้อ้างสรรพสิ่งอันใดเด้อคำน้อง ไหลไก่ให้เจ้าว่าโซ่ ไหลไม้เจ้าว่าเสีย ไหลควายให้เจ้าว่าเฮ้ยเจ้ามีใจเรียมใสดอมนางแทบไทย เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าหักแม่ผัวเดนางน้อง อย่าได้เว้านัวนัวกวนผัวเชิงชู เจ้าผู้นักปราชญ์ฟังธรรมถึงเดือนดำเจ้าจะได้ไปเที่ยวถึงยามแลงให้เจ้าหาผ้าเขา ถึงยามเศร้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายไรนอนหลับลายตื่นสายผิดฮีตเจ้าหากมีโชคแล้วเจ้าจึงคอยเพียรเอาว่า มายือควันเอ ขวัญป่วยเจ้ามาสมเมียนี่นำนี่นำถึงยามคำให้เจ้าเข้าบ่อนนอนหัวยังหมอนให้เจ้าหักหอ ให้เจ้าตั้งหน้าต่อกระทำแต่ความดีความสุขมีเพียงพ่อบ่น้อยแรงคำคอยจงอยู่สวัสดีทุกตนทุกคนก็ข้าเถินชัยยตุภวังชัยมังคลังจัตตารโอธรรมวัฏคันติอายุวันโนสุขังพลังเทินสาธุ